มาดูกันต่อครับที่เรื่องของการเลือกตั้งนี่แหละคุณผู้ฟัง เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเลือกตั้งนะครับ ล่าสุดฮะมีการเปิดรับสมัครนะครับในส่วนของนายกเทศมนตรีและสมาชิก สมาชิกสภาเทศบาลนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับเขาจะมีการเปิดรับสมัครกันนะครับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาถึงวันที่ สี่ เมษายนครับคุณผู้ฟัง พาไปดูบรรยากาศเรื่องของการรับสมัครการเลือกตั้งนะครับที่เทศบาลเมืองบึงกาฬกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทศบาลเมืองเพียงแห่งเดียวครับในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับบรรยากาศล่าสุดนะฮะเมื่อวานนี้ครับเป็นวันแรกของการ รับสมัครนายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ โดยที่บริเวณหอประชุมเทศบาลเมืองบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นจุดที่ใช้ในการเป็นศูนย์ประสานงานการจัดการเลือกตั้งเทศบาลและใช้เป็นสถานที่เปิดรับสมัครการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบึงกาฬและนายกเทศมนตรีเมืองบึงกาฬในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ถึง สี่ เมษายน สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยในวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นวันแรกในการรับสมัครบรรยากาศในช่วงเช้านะครับของการเปิดรับสมัครวันแรกเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับเพราะว่ามีผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สิบห้า คนและมีผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองบึงกาฬจำนวนหนึ่งคนเท่านั้นนะครับที่เดินทางมารอรับสมัครตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งก็มีผู้สมัครสทนะครับหน้าใหม่แล้วก็ที่เป็นอดีตสทนะครับรวมถึงอดีตรองนายกเทศมนตรีมาจับกลุ่มลงรับสมัครนะครับโดยมีนายเดช ตะพานบุญประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองบึงกาฬพันตำรวจโทเสกสรรบาอุ้ยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองบึงกาฬนางกรองแก้วธัญลาภผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองบึงกาฬและเจ้าหน้าที่บุคลากรของสำนักงานเทศบาลคอยอำนวยความสะดวกในการรับสมัครและร่วมสังเกตการณ์ในการรับสมัครวันแรกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็จะมีการเปิดรับสมัครไปถึง สี่ เมษายนนี้ครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศที่ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ฟังในในการรับสมัครนะครับในส่วนของนายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสทนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับในพื้นที่เทศบาลเมืองเนี่ยนะฮะไม่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพื้นที่ต่างๆนะครับก็น่าจะมีความคึกคักแตกต่างกันออกไปนะครับพื้นที่ไหนบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับก็คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถที่จะ รายงานเข้ามาได้นะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยผู้สมัครนายกของเทศบาลเมืองบึงกาฬนะครับที่มีอยู่เพียงหนึ่งท่านนะฮะณขณะนี้นะครับก็คือนายธนาพงษ์แสนสุภานะครับซึ่งเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองบึงกาฬนะครับก็เป็นผู้สมัครนายกเพียงคนเดียวณขณะนี้นะครับแต่ว่าต้องมาดูกันครับว่าในช่วงระหว่างการเปิดเปิดรับสมัครถึงวันที่สี่เมษายนเนี่ย ตัว ตัวผู้สมัครนายกนะครับจะมีมาเพิ่มเติมหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตาเหมือนกันนะครับนี่คือพื้นที่ของเทศบาลเมืองบึงกาฬนะครับซึ่งเป็น ซึ่งเป็นเทศบาลที่มีพื้นที่รับผิดชอบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเพราะว่าเกิดจากการการควบรวมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสามแห่งด้วยกันควบรวมเกิดขึ้นเป็นเทศบาลเมืองบึงกาฬนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเทศบาลเมืองเพียงแห่งเดียวในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญทีเดียวนะต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะในในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้นะครับในการเลือกตั้งเทศบาลนะครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งแปดอำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา